รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ นกสวยๆทั้งนั้นเลย ชื่ออะไร โอ้เด้อ เฮ้ย มีอีกเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่ออะไรครับเนี่ย อุ้ยอุ้ย ทำไมขนสวยอย่างงี้เนี่ย โอ้ย จะเอาตัวไหนกลับบ้านดีนะ โอ้ เฮ้ยนายชื่ออะไรอ่ะ <laughs> แล้วเป็นนกอะไร โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ เพื่อนๆครับช่วยนี่เลือกหน่อยได้ไหมครับว่านี่จะเอานกตัวไหนกลับบ้านดีพอดีตอนนี้นี่อยากจะเลี้ยงนกอะครับ <laughs> เออ ชื่ออะไรชื่ออะไร อืมตัวไหนดีอะ อ๋อ โหนี่มันนกทั้งนั้นเลยนี่ เฮ้ยชื่ออะไรไอ้ โอ้โห เอาไงดีครับเนี่ยเอาตัวไหนดีเนี่ยเต็ม <laughs> เต็มไปหมดเลยโอ้โห โอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยอะ เลือกไม่ถูกเลยนี่ก็เดินดูมาตั้งนานแล้วนะ โอ้จะเอาตัวไหนดี
ตัวไหนดี
เฮ้ย ใครใครมาล้ออะไรเราเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเด็กที่ไหนมาเดี๋ยวจับตีเลย
ตีเลย ตีเลย
เฮ้ย อ้าว เฮ้ย
จ้าเจ๋
นกพูดได้ เฮ้ยเพื่อนๆครับนี่ไม่ต้องเลือกแล้วครับรู้แล้วว่าจะเอาตัวไหนกลับบ้านเอาตัวนี้แหละพูดได้นี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอามานี่กลับบ้านด้วยกันเฮ้ยชื่ออะไรกลับบ้านไหมมานี่มานี่มานี่ กลับบ้านด้วยกัน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นายสิเรานายก่อนเขาพูดได้ก่อนอ้าว
อ้าวสวัสดีครับ
พี่พี่ธงชัยสวัสดีพี่
<laughs> เป็นไงครับเลือกได้หรือยัง
อ๋อ ถูกใจตัวนี้ครับแต่ว่าตะกี้พี่ธงชัยถามก่อนตะกี้พี่ไม่ได้แกล้งนี้นะ
อ๋อ ไม่ได้ครับเสียงนกพูดเอง
เฮ้ย
อันนี้เป็นสายพันธุ์ African Grey
African Grey
นะครับอ่าตัวนี้อยู่ที่นี่เขาเรียกว่าอ่าไมโคร
ไมโคร
ครับของคุณมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาอาจจะตื่นเต้น
เฮ้ยหนีเลย อ๋อ
นะครับ ตื่นเต้นก็เลยอาจจะยังไม่ได้ยินเสียงร้องสงสัยต้องเอากลับไปฝึกที่บ้าน
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> อ่ะอย่างอย่างอย่างเจ้านายนั้นชื่อไมโครใช่ไหมครับแล้วแล้วนายนี่ชื่ออะไรครับเนี่ยที่ที่ที่กำลังเล่นกับนี้อยู่เนี่ย
อ่าตัวนี้เป็นเขาชื่อหนมชั้นนะครับ
<laughs> หนุ่มชั้นแล้วพันธุ์อะไรครับ
อ่าเป็น อ่าพันธุ์อิเล็กตัสนะครับ และที่คุณเห็นสีเขียวเนี่ย นี่คือการเป็นการเป็นการบ่งบอกว่านี่คือเพศผู้
อ้าว
นะครับถ้าเป็นเพศเมียจะเป็นสีแดง
อ๋อเหรอครับ
อ่าอันนี้สามารถบ่งบอกเพศด้วยสีทุกคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเขาพูดได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนกเนี่ยเราต้องใช้คำว่าเลียนเสียง เลียนเสียงจากเราคือ เราเป็นผู้พูดให้เขาฟัง นะครับแล้วเขาจะเลียนเสียงตามเรา
อ๋อ
แล้วนกที่สามารถร้องเพลงได้เนื่องจากเราต้องเปิดเพลงให้เขาฟัง
เฮ้ย
เขาถึงจะร้องเพลงได้
อ๋อก็แสดงว่าสองพันเนี้ยสามารถเลียนเสียงได้เหรอครับ
ใช่เช่นกันครับทั้งสองทั้งสองสายพันธุ์นี่เลียนเสียงได้เหมือนกันคุณจะต้องไปฝึก ฝึกพูดให้เขาฟัง แล้วก็เป็นคำที่ซ้ำๆอยู่ตลอด
อ๋อ
เขาถึงจะเลียนเสียงตาม ที่คุณต้องการได้
เวลานี้บอกว่าอ้าวกินข้าวเร็วไมโครอย่างเงี้ยเขาจะรู้ความหมายของคำนี้ไหมครับ
อ่าต้องบอกว่าเขาไม่รู้ความหมายบอกกินข้าวเขาจะไม่รู้หรือว่าสวัสดีเขาก็จะไม่รู้แต่เพียงแต่เขาเลียนเสียง
อันนี้คือทำไปเพราะว่าเป็นสัญชาตญาณของนกอยู่แล้วป่ะครับพันธุ์นี้
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ธงชัยครับ
ครับผม
แล้วมีนกแก้วพันธุ์อื่นๆไหมครับที่สามารถเลียนเสียงได้อีก
อ่ายังนกแก้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แทบจะทุกสายพันธุ์สามารถเลียนเสียงได้ นะครับแต่คราวนี้ อ่าก็จะมีนกแก้วพันธุ์เล็กพันธุ์พันธุ์เล็กที่ไม่สามารถเลียนเสียงได้เลยคือธรรมชาติเนี่ยเขาอยู่ในป่า
อืม
นะครับเขาจะเลียนเสียงคนไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีใครไปพูดให้เขาฟังแต่มาอยู่กับคนเราเนี่ย
อ่าฮะ
เราพูดให้เขาฟังบ่อยๆเขาก็เลยสามารถเลียนเสียงได้แต่อยู่ที่สายพันธุ์
อืม
ไอ คิว สายพันธุ์ไหนที่ ไอ คิว สูงก็จะเลียนเสียงได้เก่งหน่อยอย่างตัวนี้บางทีเราก็เราก็สั่งเขาบอกให้เขาเราจะเกาหัวเขาหรือว่าลูบหัวเขาเนี่ยเราก็เล่นกับเขาได้อย่างเช่นตัวไมโครเนี่ยเราบอกเกาหัวหน่อยเกาหัวหน่อยอะไรเนี่ย
เอ้ยเขาไม่ให้เกาเกาหัวหน่อยเกาหัวหน่อย <laughs> แล้วแล้วอันอันอันนี้เขาทำอะไรอ่ะอันนี้
นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะขบเหมือนกับเขาขบเราเล่นนะครับ
<laughs> ขบนะ
อ่าแต่อาจจะคุณ
ว่าเนี่ย
นี่อาจจะเจ็บหน่อยเพราะว่าไม่เคยไม่เคยเล่นกับเขา
อุ้ย อ๋อ
นะครับ
แล้วมีวิธีฝึกยังไงอีกบ้างไหมครับพี่ธงชัย
ก็อย่างเช่นง่ายง่ายๆนะครับอย่างเช่นบางทีเราอยากจะให้เขายืนบนมือเราเราก็บอกยืน นะครับนะยืน
โอ้
อย่างเงี้ยยืน เขาก็จะขึ้นมายืนอันนี้วิธีง่ายที่สุด นะครับอ่ะยืน
ยืนยืนไม่ใช่ขบยืนไม่ใช่ขบโอเคอันนี้ทั้งยืนทั้งขบอ่าทั้งยืนทั้งขบ
ยืน
<laughs> อ้าว
<laughs> ผมจะพาไป ให้เขาฟังคำสั่งเราหน่อยดีไหมครับ
เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม
อย่างเช่นตัวตัวนี้นะครับอันนี้ซูดเกาหัวหน่อยแล้วเกาหัว เกาหัวแล้ว เนี่ยเขาก็จะให้เกาหัวตัวเนี้ยนะครับ
โอ้ เจ้าตัวนี้ชื่อว่าซูสเหรอครับ
อ่าตัวนี้ชื่อว่าซูดนะครับเกาหัวหน่อย นะครับเกาหัวแล้ว
ไอ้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 
<laughs>
โอ้โห
นะครับ
นี่นี่ลองได้ไหมครับเกาหัวหน่อยก้มหัวมา
อืม
<laughs> เขาอาจจะบอกว่าคุณนี้นี่ขนฟูเหมือนกับขนเลยนะ
<laughs>
แล้วมีวิธีการฝึกยังไงบ้างครับ
เวลาเราจะไปฝึกเขาเนี่ยเช่นให้เขาบินมาหาหรือว่าบินไป เก็บสิ่งของก็อยู่ที่เรา วิธีการเราต้องฝึกเขาทุกวันทุกวันทุกวัน
อ๋อ
นะครับ คือแล้วก็ทำทำกิริยาเนี่ยทุกครั้ง นะครับซ้ำๆกันทุกๆวันแล้วเขาก็จะจำ นะครับ
ทั่วโลกมีนกอยู่ประมาณ แปดพัน สายพันธุ์ครับ และแค่ในเฉพาะในตระกูลของนกแก้วนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อนกปากขอ จะมีนกอยู่มากกว่า สามร้อยห้าสิบ สายพันธุ์ครับ เราจึงได้เห็นนกแก้วหลากหลายสายพันธุ์ที่มีรูปร่างหน้าตาและสีสันที่แตกต่างกันมากขนาดนี้นะครับ ความพิเศษของนกแก้วทุกๆสายพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันก็คือ สีสันที่สวยสดใส กับเสียงร้องที่ไพเราะก้องกังวานครับ และเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของนกแก้ว ซึ่งแตกต่างไปจากนกตระกูลอื่นๆก็คือ ปากบนที่โค้งมน มีจะงอยปากที่ไม่เชื่อมติดกับกระดูกขากรรไกรทำให้นกแก้วสามารถเคลื่อนไหวจะงอยปากได้อย่างอิสระครับ เวลาที่มันส่งเสียงร้องหรือเลียนเสียงนะครับ ก็ดูคล้ายกับว่ามันขยับปากไปมา เหมือนการพูดคุยของคนเรานั่นเองนะครับ